หนึ่งขออีกรูปหนึ่งอ่ะทำใหม่ทำแบบเมื่อกี้ใหม่ บินใหม่บินใหม่บินใหม่ โอ้
พอพอพอ
ชอบไหมคะ
พอแล้ว
อ้าวพอแล้วก็พอแล้วพอตั้งนานแล้ว ไหนมีกี่ตัว
ขอเต้นมาเลย
ไหนอันไหนอันไหนอันไหนไหนคิมมอนชื่ออะไรบ้าง
ทำไมแตงโมมีหางด้วย
เออ เถาอ่ะมันไง คิมมอนมีอะไรบ้างคะไหนเลยมีบอกแม่ที่คิมมอนมีตัวอะไรบ้าง <coughs> ถือยังไงให้มันกลิ้งไงลูก อ่ะไหนบอกแม่คิมมอนมีตัวอะไรบ้าง
แม่มีชีวิตนะ
อ่ะ
นึกว่าได้ secret
ไม่กินไม่ได้
โอ้น่าจะยาก
secret รู้ไหมตัวอะไร
ไม่กินไม่หอ
ไม่รู้
ตัวไอ
เอา
อะไรนะแก้วมังกร
อ๋อแก้วมังกร
สีเดียวกับไอ้นี่แหละไอพีชอ่ะ
เนี่ยเหรอ
เออจะเป็นแก้วมังกร
เอาไหน
หนึ่งสองสาม
เออ กอบโกยอยู่คนเดียวเลย
หนูชอบ ทุกอันเลย ไม่ได้เลยค่ะ
ไหนมีอะไรบ้าง
ใส่ของด้วย
ได้มังคุด
ใส่แบบนี้ด้วย ใส่นี้ด้วย
คิมมอนมังคุดอย่าแม่ดูก่อนคิมมอนมังคุด
นี่ใส่เอี
ม
ง
คิมมอนอะไรอะโวคาโด
วอกันเดอร์
คิมมอนอะไร
มันสั่ง
ลูกพลับ
ลูกผัก
คิมมอนอะไร ลูกพ
ลูกพีช
ีช คิมมอนอะไร คิมมอนมะพร้าวมะพร้าวก้นมะพร้าวยางต่อไปนี่คิมมอนอะไร
ขาว คิมะแตงโม
คิมมอนแตงโมอุ้ยมีเม็ดแตงโมด้วยคิมมอนแตงโม
คิม สับปะรด
ไหน ไหน
คิมสับปะรด
ไหนไหน โอ้สับปะรด
ใช่สับปะรดมีดูมันเคยมี
หวา แล้วตัวสุดท้ายคิมมอนอะไรคะ
คิม แอปเปิ้ล
ไหนมาดูชัดๆไหนมาดูชัดๆคิมมอนแอปเปิลไหน
คิม
อุ้ยตาคิมมอนแอปเปิลหวานน่ารักมากเลย
ใช่สิ
อ่ะจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย อ๋อ
เอาลำโพงเก็บก่อนดิลูก
ต่อไปวอคาโด
ลำโพงเก็บก่อนสิเดี๋ยวมันตกแตก
วอคาโด
อะโวคาโดค่ะ